เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะWopLastNightครับวันนี้เราอยู่กับกลุ่มอาร์มคราฟนะครับผมเย่
เย้
เย่เย่
เออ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 
เย้ ตีเราทำไม
ตี
ใจเย็นใจเย็น
วันนี้เราอยู่กับใครครับฟ้าอินดี้นะฮะแล้วก็ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยคนนี้
อย่า
<laughs> น้องเบนซ์นะน้องเบนซ์อาร์มคราฟนะเอา <laughs> โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวก็ตายกัน <laughs> วันนี้เราจะมาเปิด lucky block นะจะมีการเปิด lucky block เนี่ยตั้งแต่จุดนี้นะไปถึงจุดเขาเรียกว่าอะไรนะ bedrock เอ้ย <laughs> ขึ้นไปก่อน ทีนี้เราก็จะไปเปิดตรงนู้นถึงตรงนู้นเสร็จปุ๊บใครที่ได้ของดีที่สุดนะฮะก็จะเป็นบอสของด่านนี้ไปนะครับแล้วก็2คนที่เหลือต้องลุมบอสให้ตายนะครับผมเอาเลือกเส้นทางกันได้เลยคนละหนึ่งนะฮะเราชอบสีเขียวนะเราเอาสีเขียวแล้วกัน
ความแฟนตาซี
เลือกเสร็จแล้วพร้อมยัง
เอานะพี่
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วก็ไปเลยเปิด
เน็ตกาก
ไอ้เปิด
มา โอ้โหไม่ได้เลยเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ได้เลยเลย
<laughs>
โอ้ โอ้
ได้อะไรได้อะไรโอ้ย candy มึงเอามาทำอะไรวะเนี่ย อันนี้ได้อะไรได้วัวนะ วัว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 อันนี้อะไร เปิดมาโอ้โหแกะ มิสเตอร์แลมโบ
ที่บอก
โอ้
เป็นบอกแล้วว่าดวงเป็นโคตรดี
ฮะ โดนเบนเขาดิ เอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ยสตาร์ชิพ
สเกลโอ้โห เรือ skeleton
ไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้อะไรหุ้ยกองโอ้โห
แย่มาก
ดอกไม้ดอกไม้
กอง
เออพี่บอก11อันอะต้องเปิดปะ
อันไหนอะ
อะไรเนี่ย
แบบทุบ lucky block ด้วย lucky block อีก
ทุบแค่แถวเดียวนะแล้วก็ไปเปิดไอ้แล้วก็มาสู้กันข้างหลังเลยโอ้ได้ lucky villager
ใช่
โอ้โห
นี่อะไรอะ
โอ้โห
โอ้ ขุดไม่ได้ด้วย
ฮ่า
ได้บล็อกทอง บล็อกทองขุดไม่ได้อันนี้อะไร
โอ้
ดูตรงผมสิ
อุ้ยอุ้ย อะไรอะอะไรอะอุ้ยอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อะไร อะไรบินได้เนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ รู้เรื่องเลย <laughs> งั้นรอบนี้เบนซ์ว่าไม่มีแล้วใช่ไหมมีแต่ดาบเนี่ย
มีดาบอะไรไม่รู้
อันเดียวเหรอ
ใช่พี่ดาบแบบ
เอ้ยโอ้โห
อ๋องั้นอย่างนี้เบนซ์ก็ต้องเป็นบอสแล้วล่ะ
ฟ้าเลือดกูลดปะ
ฮะอ้าว <laughs> ลงไปทำอะไรโอ้นั่นเบนซ์ต้องเป็นบอสล่ะกินของอะไรได้เลยตามใจชอบไหมเราคนธรรมดามาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเป็นบอสใช่ปะ
ใช่เบนซ์ต้องเป็นบอสแล้วล่ะเพราะว่าเบนซ์ของเยอะสุดเดี๋ยว
อันนั้นบอส
<laughs> น้ำมันหัวหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บอสธรรมดานะเว้ยเราเป็นบอสกระพริบได้
โอ้ <laughs> โอเคเอาเราเตรียมสู้กับบอสเราต้องล้มบอสให้ได้
เอ้มาพี่มาจัดมา
มา
พร้อมนะพี่
พร้อม เดี๋ยวเอาดอกไม้ตีมันเลย <laughs> ตีบอสเนี่ย
ดาบดาบดาบ
โอเค
บอสโคตรโหดบอกเลย
บอสพร้อมยังบอสพร้อมยัง
บอสพร้อมยังบอสพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเข้ามาได้1
พร้อมโต
2 3ไป บอสมา
นี่ล่อดอกไม้ล่อบอสด้วยดอกไม้ล่อบอสด้วยดอกไม้
ล่อดอกไม้โอ้โห โอ้
ตบมัน
โอ้ฟาดาบโอ้ยดาบ
ดาบไฟด้วย
ดาบฟาดาบมึง
บอสทิ้งดาบ
บอสทิ้งดาบทำไม
บอสทิ้งดาบทำไม
มือลั่น
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
มือลั่น
เอา
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
ต้องตีบอสให้ตาย
โอ้ยตบ ตบ ตบตบ
ตีมันตี
เฮ้ยเฮ้ยบอสจะมาแล้วบอสจะมาเอ้ย
บอส เรียบร้อยโอเคนะฮะรอบแรกก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็น
เย้ ผม
round two round two นะฮะลืมมาลองเปิดเลือกครั้งใหม่ได้นะก็เลือกเลยนะเดี๋ยวเอาสีใกล้กันดีกว่านี่อันนี้
ไอ้นี่เอาสีเขียวในอิลูมินาติมา
ตอนนี้
อิลูมินาติ
โอ้โหอิลูมินาติเสียงกระตุกด้วย
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ครับผม
พร้อมแล้ว เริ่มได้
อ้าวอุ้ย
โอ้โห
อ้าว
โอ้ยอะไรวะ The Fat
โอ้อะไรวะเนี่ยได้
โอ้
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 Kangaroo potion
Oh my goodness โคตรเฟี้ยวเลย
โอ้ได้ทอสเอามาทำไมวะเนี่ย
Oh my god
โอ้ Enderman Enderman ไปไหน
อะไร โอ้
ได้อะไรวะเนี่ย
เอาได้ lucky block อีกอย่างนึง
Dinner Bone อันนี้ได้อะไรฮะ
อุ้ย
โอ
ขอพี่พีหน่อยนะ
้
ผมคิดว่าผมเป็นด็อกเตอร์สเปน
The Boxer
โอ้ในราคาตบทีเดียวแตก
Bow
โคตรแย่อะ
อ้าวได้ lucky block มาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ต้องเปิดสิ
โอ้ ขา
เออน่าสนใจ
อุ้ย โอ้โห ghast ไม่เอาไม่เอา
โอ้ ย
ghast ไม่เอาต่อยขึ้นต่อยไป
โอ้ ย
โอ้โอ้โหไม่
กระไบ
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เปิดต่อไปได้อะไรโอ้
พี่บอก
โอ้ผมไม่น่าทีวีมาหาพี่เลย
โอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังเปิดไม่หมดเลย
เราหมดแล้ว
ยังเปิดไม่หมดเลยเฮ้ยหลบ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 
โอ๊ยนั่นดาบหรืออะไรวะนั่น้
โอ ได้ชุดเกราะนะฮะถ้าในกล่องนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว
โคตรเปรี้ยวเลย
อ้าว
ดาบอะไรไม่รู้เลย
เบรสโอ้
โอ้โห
โอ้ย my god
พี่บอส
โอ้ยอะไรเนี่ยเยอะ
พี่บอกเอาอะไรมาเนี่ย
เยอะเกิน เอือ
พี่บอกเออ
ผี
เราสามารถเอาเพชรนะฮะมาเพิ่มค่า luck ได้นะนี่เอาเพชรเอา emerald มาเพิ่มได้
หมดแล้วเนี่ยมีทั้งตัวมีอยู่แค่เนี้ย
เอานี่เหลืออีกหลายอันนะยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวไปขอเปิดก่อน นี่ โอ้
โดโดโด
เดี๋ยว
ต้องบอสแล้วแหละพี่บอส
เดี๋ยวยังไม่หมดเลยโอ้ไก่ what the ไก่
ไกล
ไก่ตีลังกา อันนี้อะไร
นี่
บล็อกอะไรวะเนี่ยบล็อก snow
พี่
โอ้โหยา EXP
พี่บอสอะไร ดู นี่ดูนี่
Evil with เอ้ยเอ้ยโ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 อ้โห
โอ๊ยตีไม่โดนแหลกแหลกแหลก
ตีไม่โดนแหลกเลย เอาตายแล้วเหรอไปไหนแล้ววะ
บินไปดู
อ๋อ
แล้ว
อ้าวได้อะไรอะ diamond หก
ได้อะไรอ่ะ
หมดแล้ว
เสกอะไรมา
โคตรมีประโยชน์
หมดแล้วทั้งตัวแต่มีธนูอยู่แต่ว่ามันไม่มีคันธนูแต่ไม่มีลูกธนูอะ what the เอาแล้วตอนนี้เบนซ์ต้องเป็นบอสแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็โดบยาแล้วลุยเลยลุย
ไม่มี
เดี๋ยวพี่ผมมีอะไรให้พี่กินดิ
ลุย
มาแล้วมาแล้วมาหาเราแล้วมาหาเราแล้ว
อะไรอ่ะ
ไป
มาหาเราแล้วมาหา
กินเลย
เดี๋ยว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  เอามาแล้ว
โอพีโอพี
ตีตี
เอา
ตี
เอา
โอ้ เอาไก่ตีเอาไก่ตี
โอพี นี่
เอ้ยจะชนะแล้วหรือเปล่า
จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ ย
เรื่องดีไม่ทัน
ตกน้ำ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้พี่บอมลองใส่ดิ
ดูดามแล้วนะพอเปล่า
ลองใส่ดิลองใส่ดิ
โอ้โห อย่างนี้นะชนะไปเถอะ
รู้เลย
โคตรแล้วชุดแม่งแบบโอ้โห อันเบรกด้วยนะ ชุดแม่งไม่มีวันพังอ่ะโคตรโกงอ่ะเนี่ยแหละฟ้าดูชุดดิ
พี่
ก็ part นี้นะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub ทั้ง2คนทั้ง3คนด้วยนะครับ โอ้ยโอเคเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย